เจ้าพระยาภาสกรวงศ์ พร บุนนาค เจ้าพระยาภาสกรวงศ์มีนามเดิมว่า พร เป็นบุตรคนเล็กของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ ดิศ บุนนาค กับหม่อมอิน เกิดที่เมืองชุมพร ขณะนั้นบิดาดำรงตำแหน่งว่าที่สมุหกลาโหม ออกไปสักเลขหรือเกณฑ์ทหาร ที่เมืองชุมพรจึงตั้งชื่อท่านว่าพร ท่านพรได้รับการศึกษาเบื้องต้นจากพระอาจารย์แก้วที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เมื่ออายุได้ สิบห้า ปี สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค ซึ่งเป็นพี่ชายคนโต ได้ส่งท่านไปศึกษาต่อที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ จากนั้นได้เป็นล่ามประจำตัวของเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วรบุนนาค ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตประจำทวีปยุโรป ท่านเดินทางกลับมาประเทศไทยเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ ได้เข้ารับราชการในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตำแหน่งหุ้มแพรวิเศษในกรมพระอารักษ์ ทำหน้าที่ราชเลขานุการ เชิญกระแสรับสั่งไปเจรจากับชาวต่างประเทศ แทนหม่อมราโชทัย หม่อมราชวงศ์กระต่ายอิศรางกูร ที่ถึงแก่อนิจกรรม ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เป็นจมื่นศรีสรรักษ์ และเลื่อนขึ้นเป็นพระยาภาสกรวงศ์ ว่าที่จางวางมหาดเล็ก ทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงเกษตรธิการ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลื่อนขึ้นเป็นเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ เสนาบดีกระทรวงธรรมการ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เจ้าพระยาภาสกรวงศ์เป็นผู้มีความรู้ด้านการต่างประเทศ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นราชทูตพิเศษไปเจรจากับประเทศอังกฤษ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นอกจากนั้นยังเป็นราชทูตพิเศษออกไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศเยอรมนีและประเทศอื่นๆในยุโรป ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้มีการก่อตั้งกระทรวงธรรมการขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เพื่อทำหน้าที่ดูแลศาสนา การศึกษา การพยาบาลและพิพิธภัณฑ์ โดยเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงธรรมการคนแรก ปัจจุบันคือกระทรวงศึกษาธิการ เจ้าพระยาภาสกรวงศ์สมรสกับท่านผู้หญิงเปลี่ยน ภาสกรวงศ์ ธิดานายสุดจินดา พลอยชูโต มีบุตรธิดาห้าคน เจ้าพระยาภาสกรวงศ์ป่วยเป็นโรคธาตุพิการ ภายหลังเป็นโรคหัวใจพิการ ถึงแก่อสัญกรรมในรัชกาลที่หก เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สิริอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช เสด็จแทนพระองค์มาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ได้รับพระราชทานโกศไม้สิบสอง ตั้งเหนือแว่นฟ้าสองชั้น เป็นเกียรติยศ